มันเป็นโรคใช่ไหมเลี้ย
มันสามารถที่จะแตกขึ้นมาแล้วให้ผลผลิตได้อีก
หล่นมาทางนี้ดิหล่นมาทางนี้ดึง
เออลงทางโน้นเอาป๊าบต้นมะละ
อ่าทีนี้เราจะเอามันมาจากขึ้นมาจากน้ำได้ยังไงคะ
ปลามันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะปลามันเป็นไปได้นะ
หาอะไรอ่ะแม่ ใครโยนลงมาแน่เลยนะแม่เนาะอ๋อคุณยายทองนาคโยนเม็ดลงไปเหรอคะ เออ มันกับมักแนวนี้เนาะ
มานะ
โอ้ยบ้านนี้มีน้ำพุแล้วเว้ย
ฮะ โอ้ยนี่มันฮะ อะไรนะสายหลุด
เอ
แหมนึกว่าพี่ลินทำน้ำพุ
อ
ทำได้นะเนี่ย
เสกสรรขึ้นมาซะแล้ว
อืม
สายเป็นอะไรอ่ะ อ๋อหัวจุกมันหลุด
เอ้
อ๋อพอหัวจุกหลุดมันก็จะพุ่งอย่างนี้เออมันพุ่งแรงเหมือนกันเนาะ
ย ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยนะเนี่ยสงกรานต์เนี่ยนะ ใครอยากจะเล่นน้ำก็อย่างนี้เลย
เออ ก็จะไปยากอะไรล่ะสงกรานต์เนี่ย
ไม่เรามีปั๊มอยู่แล้วเดี๋ยวต่อ
เนี่ยเอาสายนี่วนๆหมุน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 รอบๆกัน
จับโดนจักรจันทร์ถกมือออกมาแล้ว
เมื่อเช้านี่โอ้ยมันร้องกันสนั่นหวั่นไหว
หุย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 ดูมุมนี้ดูมุมนี้ สีเหลืองๆนะ
เห็นไหมใกล้เดือนเมษา
เองในก็เรื่อง
เอาสีเหลืองๆมะละกอ
ดอกคูณ ดอกคูณแม่ทองนาค
เออ
งามแล้วอะเอ้ยพี่ลินพี่ ผมว่าเอา มะละกอนี้ต้องตัดแล้วล่ะ
อุ๊ย
เนี่ย
มะละกอปลายกุดหมดเลย
กล้วยตรงนี้ก็งามมากนะเริ่ม เริ่มไม่ค่อยดี
โอ้ต้นกล้วยตาย
มันออกเครือด้วยนะคุณรัชนี เขาเรียกตายพาย
อืม
ลักษณะแบบนี้คือตายพายคือยืนต้นตาย
อ่า
มันก็เลยต้องแก้ตรงนี้
นี่ไงมันอาจจะมีปัญหาประมาณนี้แถวๆนี้
ถ้างั้นเราตัด
ใช่ใช่
ถึงเนี้ยดูเอ้ยนี่ก็แตกแล้วเนี่ย ที่ เอฟ ซี แฟนคลับบอกนะฮะบอกมาว่ามะละกอเนี่ยเรา
มันแตก
เราตัดเพื่อให้เขาแต่ตัดแถวไหนดีพี่ลินคิดว่า
ถ้าเราเมื่อ
ถ้าอยากได้ต้นเตี้ย
ประมาณ
เอออ่ะเดี๋ยวเราตัด ลองอันนี้จะเป็นการพิสูจน์นะครับว่ามะละกอ
ที่จริงมันต้องใช้
อืม
ฮะ
มันตัดมาทำไม มันตัดมันจะ
ต้องบางคนเขาบอกว่าหักเอา
สะเทือน หักหาใช่ไหม
บางคนก็แต่ว่าหักไอ้เชื้อรามันจะไม่หายไง เราตัดไปเลยก็ได้
ไม่ ที่แรกว่าจะเอาเลื้อยมันจะได้เบาๆ
อ๋อ
จะเอาอะไรนะ
มันสะเทือน
ตัดไปเลยก็ได้
ไม่ได้
มันเป็นโรคใช่ไหมเลี้ยลง
ได้ เรียกมันถ้าเราไหว
มันลงข้างบนน่ะดูมันดำๆหมดแล้วอะนะแต่ว่าข้างล่างมันยังดีเพราะฉะนั้น เนี่ยบางคนเขาบอกว่าอย่าไป ขุดทิ้งมันสามารถที่จะแตกขึ้นมาแล้ว
ทำเศร้าได้
ให้ผลผลิตได้อีก
อืมเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมมันเน่า
ซ้ายซ้ายหนาวไปแล้วครับ
เออ
เน่าเน่า
เน่าน้ำเปล่าพี่หรือว่าเน่าเลี้ย
มันเน่าจากข้างบนเว้ย
มาทั้งบนลงล่าง
อ๋อมัน
มันกินข้างบนก่อน
ถ้างั้นเราต้อง
เออ
เออ
ใส่นี้กับ
อันนี้ยังไม่ได้แตกเราก็ตัดเตี้ยไว้ก่อนแหละ
ลูกมันมีลูกอยู่นะ
มันเดือดเลยอ่ะ เออเอาลงทางโน้นเอาป๊าบต้นมะละ
โอ้โห
มะม่วงมะละกอเอ้ยมะขนุน
มะขนุน
อ้าวอย่างนี้หลุด
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
โอ้
ว่ามันต้นหนักเกิน
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ต้นใหญ่จัดตัดเอาไปทำไอ้นี่บ้างขนมบ้างเมื่อก่อนไม่คิดว่าจะรอดนะใบเตยตอนนี้ถูโอ้ดูสิ เอาทำไปเล่นไปนะใบเตยนี่ตัดไปขายตลาดได้ขายนะเว้ย แต่ต้องไปขายตลาดกรุงเทพนะแถวนี้เยอะ เอานี่
โอ้ยพี่กำภู มันลงน้ำทำไงอ่ะ
อ้าว
เสียไหม
เสียเหรอพี่ลิน
เหลืองเหลือง
อ๋อเหลืองก็เอาไปตำได้วันนี้
อ้าวทีนี้เราจะเอามันมาจากขึ้นมาจากน้ำได้ยังไงคะ
ใครจะยอม
ใครจะเสียสละ
ใครจะยอมว่ายน้ำ
นี่ไง โผล่ลงมา
ทำไมน้ำมันขุ่นจังเลยอ่ะช่วงเนี้ย
ปลามันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ
ใช้ปลามัน
เป็นไปได้นะ
วิ่งไงวิ่งไปวิ่งมา
เป็นไปได้นะว่าปลามันเยอะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
แต่ข้างในมันรู้สึกจะไม่สดเลยนะเมื่อวานผมเอาไปดู
ไม่สดเหรอ
แต่ครับมันแรกรู้สึกมันมันเป็น
อ๋อ ข้างในไม่สดเพราะว่าลูกเขา
กวงกวง อ่าวันนี้กิน ตำมะละกอผัดมะละกอ
เนี่ยมันจะ สีมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่ออกสด
อ๋อสีมัน
อ๋อมันเริ่มจะไปแล้วนะ
สีไม่ค่อยดี
ได้แค่นี้
หนี โอ้โห เพิ่งเห็นหน้า ไปไหนมา
ไปเที่ยวติดหญิงติดหญิง
มาพูดดิ เล่าให้ฟังสิไปไหนมา
พี่อย่าเรียกหมีคนเดียว
ฮะไหน
มาแล้วเนอะ
เอามอม โอ้โห ผักมันเริ่มโทรม
ว้าววันนี้นะคะเราได้มะเขือมาค่ะเป็นมะเขือเปราะอ่อนๆนะคะ ทำเมนูอะไรดีเอ่ย
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือแหมกินอาหารฝรั่งนะ
<laughs>
แต่เป็นซุปแบบอีสานเด้อค่ะเด้อ จะสังเกตว่าแม่ครัวเขาจะ ผ่ากลาง เพื่อที่จะให้สุกง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาคั่วพริกกันนะคะ พริกคั่วสุกแล้วนะคะก็จะมาโขลกพริกแต่ระหว่างที่จะโขลกแล้วก็ ต้มปลาทูเอาไว้ก่อนนะคะและก็นี่เลยน้ำปลาร้าแม่ทองนาคค่ะรส นัวนี่ใส่เข้าไปเลยจ้ะน้ำน้อยๆนะคะเพราะว่าเราจะเป็นคล้ายๆเป็นเอาไป ละลายกับมะเขือให้มันเหนียวใช่ไหมพี่เพชร
ใช่ใช่
เพราะงั้นมะมะเขือมันจะมันจะเหนียวมากไปก็ละลายให้มันไม่เหนียว สูตรลับความอร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ เรามาตำพริกกระเทียมกันนะคะ เดี๋ยวเราเช็คมะเขือดูก่อนนะคะว่านิ่มหรือยัง ลงไปเลยจ้า แล้วเวลาตำมะเขือเนี่ยนะ ตำแรงบ่ได้เด้อ กระเด็นใส่ตาเด้อจ้า นี่เขาคล้ายเป็นการบดๆนิดนึงเนาะเออ
อืม
บี้ๆเขานิดนึงเขาก็เละแล้วค่ะ โอ้ มันง่ายอย่างนี้นี่เอง
โอ้ยอาหารโปรดตะแหวงนั่นนี่
ซุปมะเขือเนี่ยนะ
ถูก
อืม ไม่ค่อยได้ทำนะ
ตะแหวงลบเล้าให้ทำให้กินนานแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าขั้นตอนมันเยอะหรือยังไง
<laughs> มันเยอะอย่าง
มันเยอะอย่าง เพราะมันต้องต้มทั้งปลา มันต้องต้มทั้งมะเขือ อ่า ทีนี้ก็เอาปลามา บี้ๆลงไปนะคะ อืม แต่ดูแล้วก็ไม่ยากค่ะ น้ำปลาร้าที่ต้มสุกกับปลาทู โอ้โห ข้น หอมมาก ใส่มากใส่น้อยตามใจชอบนะคะ แต่จริงๆ ถ้ากินกับข้าวเหนียวต้อง ต้องไม่เละมากนะคะ เดี๋ยวมันสิคุยบ่ขึ้น อ่า หอมซอยค่ะ โอ้ ใส่เยอะมากนะคะ
ชอบกินผักไง
ชอบ <laughs> ใส่มากใส่น้อยตามใจชอบนะคะ
อืม
บางท่านอาจจะชอบใส่น้อยๆ แล้วก็สะระแหน่สวนเราเองนะคะ ไม่ค่อยได้มีเมนูใช้สะระแหน่เท่าไหร่เลยนะ
อืม
เออ จนก้านยาวหมดละ ได้ใช้สักที น่ากินมาก แต่ถ้าใช้พริกแดงพริกป่นอะไรมันก็จะมีความ
ใช่
แดงเนาะแต่พริกเราเขียว
อันนี้ใช้พริกเขียว
อืม รสชาติเป็นไงคะ
อืมอร่อย
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย
ไม่ได้ปรุงอะไรเลย
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง
โอ้โห
อร่อยมาก
เขาแน่นอนจริงๆนะ น้ำปลาร้าแม่ทองนาคเนี่ย เอ
อืมอร่อยเวอร์วังอ่ะ
อ เออ เอาสิ เอาสิ นี่แหละค่ะ เมนูยากๆ กลายเป็นเมนูง่ายๆได้เลยนะคะ คือมันก็ไม่เชิงยากแต่มันหลายขั้นตอนไง รสชาติปรุงตามใจได้เลยนะคะ ถ้าชอบรสที่มันเข้มข้น ก็เหยาะน้ำปลาร้าปรุงสุกแม่ทองนาคเพิ่มเติมเข้าไปได้เลย แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ชอบ ได้ข่าวว่าของโปรดไม่ใช่เหรอ ซุปบะเขือ หาอะไรอ่ะแม่
มองดูว่าเคี้ยวเคี้ยวมีหน่วยแล้วหน่วยหนึ่งแล้ว
มะเขือเครือคือมะเขือพวงใช่ไหมคะ
มาเคี้ยวตำสุ่มนะ
เอ้ามันมีต้นอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
จ้ะ กำลัง
<laughs> เออจริงๆด้วย
โอ้สอง สองหน่วยสามหน่วยแล้ว
อุ้ยแม่ตาดีมากเลยอ่ะ
ยอดมันทำไมให้มันขึ้นนุ่นวะ
โอ้นู่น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 มีลูกแล้ว
สอง
โอ้ เอาใครโยนลงมาแน่เลยนะแม่เนาะ
จ้ะ
มันขึ้นจากการโยน
แม่ตำไอ้นั่นกินแล้วก็เลยเอาเม็ดโรยลงนี่
อ๋อคุณยายทองนาคโยนเม็ดลงไปเหรอคะ
จ้ะ
เออ มันกับมักแนวนี้เนาะมันชอบแบบนี้นะตั้งใจปลูกก็ไม่ค่อยขึ้นนะแม่เนาะแต่ถ้าโยนโยนเนี่ยมันแบบ
จ้ะ จ้ะ หวานทิ้ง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 คว่งๆมันเกิดอยู่
<laughs> อ่ากับข้าวใกล้เสร็จแล้วคุณยายนั่งรอได้เลยค่ะ
หยิบไอ้นั่นอยู่หยิบเบาะอยู่เบาะแตก
เอาผู้หนึ่งหายไปใส่ละผู้หนึ่ง
ไปแล้ว
ไป
มีพอมีผู้ช่วยไปแล้วเข้าห้องแล้ว โอ้ยพอแสวง พอมีผู้ช่วยมากก็ไปแล้วเข้าห้องเรียบร้อย โอเคได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวตั้งไว้สักสามเมตรเลย ไกลๆเลย
เฮ้ยมันมีผ้าขาวอ๋อนู่นนู่น
กินข้าวเหนียวไหม
ไม่ขอบคุณมาก
เอาทำไมเอามากระบอกเดียวคะวันนี้
ไอ้ลองเที่ยง
รองไว้เที่ยงอ๋อ
เขาเรียกลองตอนเช้าถอดบ่ายเขาเรียกลองเที่ยง
อ๋อคือข้างบนมีหลายกระบอกแล้วใช่ไหม
สอง
สองอ๋อ ตอนนี้เอามาเปลี่ยน
หมดแล้วต้นนี้เหลือต้นเดียวแล้ว
อืมจำ
เหลือต้นเดียวอ่ะตะลินมาช่วยทำครัวอีกคนหนึ่ง
อ้าว
เออโห
เดินมาเที่ยวเฉย
อ๋อนึกว่าช่วยทำครัวเห็นหัน
เมื่อคืนนี้ไปเต็นท์น้ำวงมา เป็นไงบ้าง เต็นท์น้ำวงมาเป็นไงบ้าง
โอ้โหอร่อยเกินเหมาะ
ๆเอ๊ะอะไรฮะเดี๋ยว
ทำไมนะ
ได้นั่งหลำทุกรอบเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรนะเต้นรำวงอร่อย
ก็ลอยเกินว่าเหมาะ
เหมาะ
แปลว่า
มันสนุกอะเขาเรียกอะไร
คืออะไร อ๋อถ้า
อ๋อเหมาะ
อร่อยเหมาะคือสนุก
เออ
อร่อยเหมาะเหรอ
เออก็ลอยเกินเหมาะ
กะลอยเหมาะ
แล้วเต้นไปกี่เพลงอ่ะ
ไม่ต้องนับเลยแหละ
เหรอ
อ่า
ไม่ยอมลงเลย
เปิดหนึ่งก็ประมาณสี่หรือห้าหรือ
อืม
ไม่หยุดเลยแหละกลับมาเกือบเที่ยงคืนนะ
คือพี่เหม่งเต้นตลอดเวลาเลย
ว่านางรำว่างอ่ะ
อ๋อคือ
ก็ปล่อยไว้ทำไมล่ะ
อ๋อคือไม่ไม่ได้หมายความว่าจะได้นางรำทุกคนถูกไหมคะอ๋อ
อ่าลงเราไปไม่ทันก็ไม่ได้ดิ
เออวันนี้จะขืนตาลไว้หรือเปล่านี่
อ๋อ
เอ้ยไว้เดี๋ยวได้เหมาไหม
เอาไม่ใช่ก็ไปเต็นท์จน
ไปโอ้โหไปหาขณะน่า
ฟ้าคือหมดแรงกันนะมั้ง
เหลือแรง
โอ
สบายยาวยืดไปดูเนาะ
้
เหลือแรงเอาไว้เต้นสงกรานต์บ้างไหม
<laughs> เนี่ย
พอสงกรานต์แล้วนั่งหงอยอะไรไม่ได้นะ
คนเพชรบุรีก็เป็นอย่างนี้นะ
ฮะ
คนเพชรบุรีชอบรำวงจริงเนาะ
ชอบชอบ
เอ
แต่เมื่อคืน
เออ
อจริงๆนะ
มันมีหลายถีเปล่าเตี้ยงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหลายถีเหมือนกัน
ทั้งหนุนหนัง
นั่งใช่ไหมโอ้
เอาพี่ลินไม่เคยไปเลยเหรอ
ย่างเหรอ
โอ้ย
ทำไมไม่เอาไปหน่อยเนี้ยคนเนี้ยนะ
ย่างได้ไป
ได้เลยไปเดี๋ยวติดใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดใจไม่ใช่อะไรหรอกแต่เนี่ยเราเอ้ย
<laughs>
แต่ว่า
อ๋อ
หนังหลำมันใช่ มันใช่รุ่นรุ่นนี่มันเด็กรุ่นล้านแหละอย่าว่ารุ่นลูกเลย
อ๋อเด็กนักเรียน
รุ่นล้าน เออ
เด็กนักเรียน
อืม
ฮะนี่เด็กๆฮะนี่
นาฏศิลป์นักเรียน
แล้วไปเต้นกับหลานมันรู้สึกยังไงบ้างไหมอ่ะ
ก็เราคิดว่าเราไปออกกำลังกาย
อ๋
เออ
อ๋อ
ไอ้บ่สงสารก็ฝากกระตังให้
อ ไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย
โอ้ไม่คิดอะไรเด็กอะ
นะเอา
มันเป็น
อ๋อ
แล้วเอาแล้ว
เด็กใช่แบบก่อนมั้ยไอ้
เอาพูดจริงป่ะเนี่ย
ก่อนที่สิบปีที่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เป็นไงคะ
สามสิบใหม่ๆโอ้อย่างนั้น
หนึ่ง
ลืมเลย
หนึ่ง สอง สาม ไปไม่ถึงเลย
ดีนะผ้ามันปลอก
โอ้
ดีนะมีผ้ารองอ่ะ
ไปไม่ถึง
นี่แหละคือคุณกำภู
ไปไม่ถึง
คือ พูดไปไม่มีผิดเลยนะคือพี่กำภูอ่ะขึ้นต้นไม้ก็ตกต้นไม้
แม่กาผิด อืม
ลงบ่อก็ตกน้ำเอาจริงๆก็เป็นคนอย่างนี้ดูแข็งแรงแต่ว่าไม่แม่นหรอกค่ะ
เพชรหนูมี
เดี๋ยวพ่อใหญ่แหวงเก็บผักมา
จิ้มจุ่มที่เพชรเหลือไม่กินจุ่มส้มเลย
ไม่ยังละตา
ผักหูเสีย
เอามากินกับยัง
เจียวเขียนเด้แซ่บดีเคียงเนาะ
อ๋อนี่เหรอกินกระเจียวมะเขือ
ถ้าเพชรมาอยู่มีคน
อืม
อ๋อเดี๋ยวไปเก็บเพิ่มให้นะพ่อนะเพราะว่าสามใบนี่ญาติกันได้บัน
บอกว่าท่านไปเก็บคันให้มันนั่นก่อน
<laughs> อ๋อ
มีพื้นที่วิ่งเล่นว่างั้นเถอะ โอ้โห เก็บสามสี่ต้นก็กินได้ทั้ง
แม่ทองนาคเขาบอกว่าเขาขับถ่ายได้ดี เขาบอกว่าเขากินแล้วเขาถ่ายได้ดีว่างั้นนะ เออ ส่วนเพชรก็บอกว่าผักกาดเขียวมันบำรุงไตว่างั้นนะ
เหรอ
<laughs> แต่ละคนก็จะมีความรู้กัน
ก็มันเป็นประโยชน์หมดแหละครับ
ใช่ อย่างน้อยๆแม่ก็ก็ถ่ายได้อ่ะ
ผัก ผัก ผักสีเขียวเนี่ยมันมันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆคุณอยากกินไม่ใช่เหรอใบหูเสือเนี่ย
โอ้
ฮะ
ย
ทำไมคุณชอบกินผักที่กินฉุนขนาดนี้คุณรัชนี
มัน เด็ดยอดเลยค่ะเด็ดยอดเลยหักหักยอดได้เลย
ฮะ
หักยอดได้เลยมันจะได้แตก
ทำไมคุณชอบกินผักฉุนขนาดนี้ผมกินไม่เป็นนะเนี่ยคุณรู้ไหม
เอฟซีกินเป็นไหม
มันฉุนจัดเกิน
นี่ค่ะใบหูเสือ กินก็ลาบเป็ดแห้งแสบแห้ง
เหรอ
ใช่หอมแต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่ามันฉุนมันเหม็นนะนะ แต่เราว่ามันหอมนี่กินกินกับซุปมะเขือเนี่ยยางแสบเลยเดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่แหวงแล้วกินให้เบิงเด้อแต่ว่าตอนนี้นี่คิดฮอดไผน้อนี่ นั่งเล่น เอ็ม วี บ่นี่
เป็นยังไงพ่อใหญ่ มากินข้าวซะแม่
มาตามมา
ทางบ้านให้อภัยแล้ว
<laughs>
ทางบ้านให้อภัยแล้ว
มานั่งนั่งแบบว่าดูปลา โอ้ย
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมาออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี ต้นตา